เฮล
ฝากงานงานโรงพยาบาลบ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมแอน อรดี ลำเพลิน Official นะคะ หลังจากที่เฮาลงคลิป ไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ อันลงคลิปล่าสุดนั้นเป็น เซอร์ไพรส์ซื้อทองให้ คุณแม่กับคุณยาย หลายๆคนคอมเมนต์มาว่า เป็นหยังคือ ซื้อให้คุณยายหน่อยแท้ คือบ่ซื้อให้แบบ จักบาทหนึ่งซะจังซี่นะ อ๋อ ก็เลยบอกให้ฟังว่า คุณยายนั่นมีทองหลายเส้นแฮง แต่แม่นี่บ่เคยได้มีทองใส่เลย นะคะ มีอยู่ ใส่แน่เอาไปจำแน่ล่ะพี่น้องตามแบบ มีตามเกิดตะกี้ก็ได้นะคะ ที่นี่ เพิ่นกะมันเป็นสินน้อยๆอะค่ะ แม่บ่เคยมีก็เลย คือให้ของขวัญแม่แล้วก็คุณยายนี่ก่อนหน้านี้ ให้เฮาสิให้เงินมาโดยตลอดสิให้คุณยายแบบหลายพันสี่ห้าพันร้อยเอาให้คุณยายแหน่ร้อยให้คุณยายแต่ว่าแม่นี่สิบ่ค่อยได้อิหยังนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่าเออก็ คันแม่นบาทหนึ่งคุณยายก็สิบ่ใส่เลยคันมันเส้นใหญ่โพด เราก็สิบ่ใส่เราก็สิอยากเก็บไว้แต่นี่ก็ได้บังคับว่าใส่เด้อ ใส่ไว้จังซี่นะคะ มีการมีงานก็พอสิได้ใส่ไว้เนาะ ก็ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ซ้ำกันให้หลาย แล้วก็มีคอมเมนต์มาหลายคนว่าคือบ่ให้ คุณพ่อแน่อ๋อคุณพ่อเดี๋ยวเจอค่ะ <laughs> คุณพ่อเดี๋ยวเจอกันนะคะก็เตรียมไว้ให้คือกันแต่ว่าในวันเดียวกันเนี่ย อ่า แอนซื้อโทรศัพท์ให้พ่อใหม่ เพราะว่าโทรศัพท์เราหลายปีแล้วแล้วก็ ความความจำเต็มสมัยแต่ก่อนมันก็ความจำบ่ค่อยได้หลาย แอนนี่เป็นคนซื้อให้ตลอดโทรศัพท์ ก็เลย ไปซื้ออันใหม่มาให้เราเดี๋ยวสิมีมีมีคลิปแบบให้ลงลงให้เบิ่งมาแล้วแบบได้รับของแล้วแล้วรู้สึกจั่งใดอิหยังประมาณนั้นเนาะ นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีถ่ายงานอยู่ที่อุดรธานีนะคะ เป็นแบบว่า พี่น้องก็สีดามาในช่วงโควิด ซึ่งจริง ๆ เราป้องกันทุกอย่างนะคะเราก็ออกไปข้างนอกไปปกติเนาะ แต่ว่าช่วงทางบ้านเฮา ปอเทือง ต้นปอเทือง
แซงกับบัด
แม่นปลูกไว้ก็ดีค่ะ ปรับสภาพ ปลูกต้นอันนี้ ปรับหน้าดิน ปรับสภาพหน้าดิน นะคะ ก็ดีคือกันบัดนี้ เอ่อเฮาสิไปถ่ายงานอยู่อุดร แต่ถ่ายงานช่วงบ่ายเป็นชุดไทยนะคะ วันนี้สิออกมาเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ วันนี้นะคะ ช่วงเช้า เฮาสิไปถวายเงิน นะคะ ถวายเงินเพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพนะคะ ร่วมสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านแอนเองวัดบ้านห้วยเตย นะคะซึ่ง แอน ได้ร่วมนะคะขอเป็นเจ้าภาพเสา เขาเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเสาหยังเนี่ยแบ่ง
ครับ
เสาค้ำบ้านเราก็เอิ้นเสาค้ำคือเสาหลัก ของ ศาลานะคะสิมีสิบต้นเนาะเพิ่นว่ามีสิบต้น บัดนี้เฮาก็เลยขอเป็นเจ้าภาพสองต้น
เป็นเสาหลังเสาหลังเสาเอกเสา
อืม เป็นสองอีกสองต้นเจ้าภาพ ต้นละห้าพัน ก็ได้เงินจาก รายได้ต่างๆบ่ว่าสิเป็น YouTube บ่ว่าสิเป็นอ่า แฟนเพจที่พี่น้องให้การสนับสนุนรวมไปถึงแอนยังพอมีงานในช่วงโควิดแน่ตามร้านอาหารตามผับงานรีวิวทุกๆอย่างมาได้นำใจเอามารวบรวม นะคะเพื่อที่จะเฮ็ดบุญในเทื่อนี้ตื่นเช้าในรอบ หลายเดือนมาก หอมปิ้งไก่แห้งตอนนี้ในรถ <laughs> ซื้อปิ้งหมูกับปิ้งไก่กลับ ไปกินข้าวเช้าก่อนอยู่บ้านแล้วจังค่อยไปอุดร เดี๋ยวสิ เอาบุญมาฝากสุขุสุขคนนะคะ
ซื้อมาแล้วครับส่งมาแล้วเนี่ย
โอ้นี่ <laughs> โทรศัพท์ได้ทุกปีป่ะเนี่ยลุงเครื่องที่แล้วน้องแอนก็ส่งมาให้ไม่ใช่เหรอ
ได้ ใช่ใช่ใช่
อืม
ปีปีละเครื่อง
อืมให้ทุกให้ทุกปีปีละเครื่องนะคะเอามาแกะกันสิสีอะไรนะ
เดี๋ยวแกะกัน
นี่สีขาว
มาแล้วมาแล้วนี่สีสวยมาก ชอบมาก
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะลุง
ชอบชอบชอบถูกใจมาก
<laughs> ถูกใจมากเลยนะน้องแอน
เนี่ย
นี่
เนี่ยของแกเนี่ย
น่ากินน่ากินชอบเปล่า น่ากินชอบไหม
เนี่ยตุเนี่ยของเนี่ยของพี่เจเนี่ย
อะไร <laughs> ของคุณตาลูก น้าแอนซื้อให้คุณตา นี่
ดูที่นี่
ของกินวันนี้เหรอ
ไม่ใช่นะมันกล่อง
มันทำไมเป็นนายเอ็นซื้อมา นายแอนนายแอนซื้อมาให้แกะนายแอนซื้อมาข้างบนเครื่องนึง
เอ๊ะ นี่ลองลำโพง โอ้โหย ลำโพงถือไปตามเถียงนาได้ด้วย <laughs> เสียงดีมาก อันนี้ของคุณตาลูกอ่ะ นี่ค่ะลุง
เอา
นี่
นั้นเหรอ
นี่ดีของแถมเยอะดี
ของแถมเยอะด้วย ใส่ขับรถแล้วก็รับสายน้องแอนได้
อืม
อืม
ดังดีเลย
อ้าวอาหารเช้านี่
ได้จากบาทแล้ว
พักยังกับแม่นี่พักยังกับแม่
พักกันผม
ผักแก้นขม
แก่นขม
ทำธุรกิจธกส เอาก็ได้ดอกเบี้ย
อ้อมหมู
บ่แม่นกู้เด้
อ้อมหนู
อ่ามันเป็นเงินเออ
ปิ้งไก่
ทวีโชค
เออบัว
สู้มึงเสียอีแม่เด้อ
ไอ เอี่ยงก็
เสียไหม
อิหยังวะเขาเอิ้นว่า
มาตรฐาน
เงินสงเคราะห์
แม่บ่นสิได้เสียเงินติเนาะมื้อนี้เนาะไม่ใช่หนู ภูมิภูมิใจในในผลทางแกก็บ่อยากบ่อยากเว้า
เอ้า ห่าเที่ยมีหมู่มีพวกอยากเฮ็ดบุญนำมุง ต่อไปขั้นต่อไปก็สิแม่นมุง
จ้ะ
ตามกำลังศรัทธาดอก เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นบ่กำหนดกฎเกณฑ์หยังดอก
อืม
แล้วผู้ใดมีส่ำใดก็แล้วแต่
ไม่
เฮาว่าเฮาสิเฮ็ด อั่น อั่นปีนี้ก็เฒ่าแล้วเนาะแอน
เรียก
หกสิบ
จ้ะ
หกอะไรจ้ะ
หกสิบเท่าใดหนิ บ่แม่นหกสิบเจ็ดติ
โอ้
เจ้
บัดนี้คันปี ปีที่เจ็ดสิบก็สิได้ทำพิธีถวาย แล้วก็ศาลาเฮ็ดเป็นอนุสรณ์พร้อม เฮ้ย เฒ่าแล้วตั่วนี่แม่นสิเจ็ดสิบแล้วว่าซั้นดอก
เบิ่งไว้ <laughs> โอ้ยผู้ใดอยู่เนาะ
อั่น ฮะ
บ่มีผู้ใดอยู่คำฟ้าจะคนสะดองเนาะว่า
ก็เท่านั้นตั่ว
ไปมีแต่เฮ็ดอนุสรณ์ไว้ถ้าเบิ่งถ้าหยังหั่น
อันนั้น อันนั้นบ่มักปานใด ผู้ใดผู้เฒ่าเบิ่งอั่นมักอันนี้ ทรงนี้ไล่มา
จ้า มัน
มัน
สมัยใหม่กลับเป็นเรือนคือจั่งเรือนไทยเนาะ
มันเป็น แบบใหม่กับ เออ เป็น เรา เราก็มักไปทรงนี้ล่ะ
อืมมันก็สิเย็น
ก็เลย ก็เลยแล้วเสาแล้วสิให้ช่างลองไล่อุปกรณ์ข้างบนมันสิเบิดหลายปานใด เทิงค่าเหล็กค่าหยัง แต่ว่าเฮ็ดแบบสามห้องตามนั้นล่ะ
อืม
สามห้อง
จ้า
เฮ็ดโล่งโล่งซั้นเดะ เราบ่แอ้มเดะ
ตอนนี้เรากำลังแต่งหน้าแล้วแล้วค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้ว แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็นายแบบของเราน้องมาร์คค่ะ
ดีใจมากครับได้มาร่วมงานกับพี่แอนนะครับ
โอ้ <laughs> ได้ร่วมมากับป้านะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่นิวบอกว่าถ่ายเสร็จไม่ต้องถอดชุดนะ เอาชุดแม่อ๋อยมาให้พี่นิวเลย
แม่ พี่นิวบอกว่าเอาชุดเอาชุดกลับไปให้แกด้วย
ไม่ต้องถอด
ที่สุดที่หนึ่งช่างแต่งหน้าเอาช่างแต่งหน้าให้ดูหน่อยวันนี้ช่างแต่งหน้าจำวันนั้นวันนั้นก็ไปวันเกิดพี่เอกเนี่ย <laughs>
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับบราซิลเมคอัพ
แล้วก็กัดครับเบิ่งด้วย ไอ้ก่อน เดี๋ยวก็กัดครับเบิ่ง
น้องชายงาม เข้าเลยครับเข้าเลย
แต่ละตัวที่เธอใส่นี่คือสตาร์ทอยู่ที่หมื่นหก แต่แล้วแต่ลายบังคับเข้าไปอีก
อันนี้สมมติว่าเจ้าสาวมาเช่า
ที่ สองหมื่น
ชุดนี้เหรอคะ
สองหมื่น
ผู้ชายก็สองหมื่นต่างหาก
ไม่รวมเบ็ดเสร็จแล้วเซ็ตนี้สองหมื่น
อ๋อเหรอ ไม่แพงเลยเหรอ
ไม่แพง ในเมืองนี้ก็จะตกประมาณสองหมื่นห้า
อืม
ระหว่างเจ็ด
แต่งหน้าต่างหากเหรอคะแม่ อันนี้ก็เป็น ชุดที่สาม ชุดสุดท้ายแล้ว
ฟินาเล่
ฟินาเล่
จริง
เขารอบ เขารอบสุดท้ายอยู่ค่ะ แต่ว่า ตอบคำถามอาจจะบ่ได้
ๆในงานช็อปไหม
หนูบ่ถนัด โง่ยังงามอยู่แต่ว่าโง่
แต่อีโตน
อีหลีแม่หนูเลยตัวที่สาม
เออ
เอา
หนูพุทราหวานได้นี่หนู สมัยนั้น
พุทราหวานที่ใส่
อยู่คำม่วงค่ะ
คำม่วงกับอะไรสิง
เอาจริงหนูไม่มีหนูไม่มีตังค์แล้วหนูก็เลยจะไปขึ้นประกวดเอาเงินว่าขึ้นขึ้นเราได้ห้าร้อยอะไหม
เอาแต่อีตัวเดียว
ไม่เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเงินไม่ไม่ไม่ได้หวังตรงนั้น เออ บาเนียน เขาเลยให้แสดงความสามารถหนูได้ร้องเพลง หนูได้ร้องเพลงหนูได้เขาหลอก
ไม่บอกว่าเขาหลอกเขาหลอกพี่
แมนแม่ เพราะเขาให้ไปตอบคำถามหนูไปว่าเป็นเลย เขาค่อยตอบเนาะ
ยี่สิบบาทก็เป็นสี่สิบบาทเหลือหกสิบบาท
แล้วแฟนเธอจะว่านะพี่เท่
โอ้ยแม่พี่เท่แกมีแฟนแล้ว
เขาเขาไม่ได้รู้เลยว่าบ้านบ้านคนมีอีหยังดีเนาะ
ท่านบอกว่าได้เขียนใจ
ว่าอะไรจะแท็กบอก
เปลี่ยนใจ
แท็กได้อยู่
เขาเป็นศิษย์วัดป่านะ เออเขาวัดป่า
ธิดาพุทธาหวานกับธิดาสามชัย
อ๋อ
สามชัยกับได้ที่สาม
ส้นขมวง
อ่า
กาสิ
แต่เขาถ่ายรูปดีเป็นพวกนี้เขาบอกว่าทำไมนางแบบ มันลงตัวจังทำไมสวย
อ๋อ
กระดังไม่เนาะกูเลยวาง
ซีรีส์เนาะแม่
เออ เขาสวยขึ้น
เจ็ดน่าจะเจ็ดเดือนได้แล้วมั้งคะ
เจ็ดเดือนแล้วบอก
หกเจ็ดเดือนนี่แหละ
โอเค
อืม บรรยากาศในการทำงานมันดูสนุก สวย
สวย อันนี้คือเจ้าสาวของจริง อันนี้ในชุดเจ้าสาว
นี่นี่มาช่วย
เดี๋ยวท้าย
ความคาดเย็น
จะพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ
มามา มามาลูกมา
ยังกลุ่ม เราจะไปขอบคุณเจ้าของโรงแรมหนองหานแกค่ะ
บินมาไทยบ่ ไกลแต่ว่า ไกลแต่ ไอ้ทำไม เอาพวงมาไล่แน่ อารมณ์ด้วยเหมือนสีลม
ถ่ายเซตสุดท้ายแล้วค่ะ
ไปไกลๆกัน
สามชุด มูฟจากโรงแรมมาที่จวงเปิด ร้านโอ้มาเก่า ตื่นจากของที่บอกอยู่ในอยู่ในกล่อง
ตื่นแล้วเนาะตื่นเงียบโลด
มาที่ร้าน แม่อ๋อยนะคะอยู่อำเภอหนองหานพี่น้องนี่นะร้าน ทอฝัน เวดดิ้ง เทื่อแรกคือกันเตมาร้านแม่อ๋อย เราเข้าไปดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง คิวในงานแน่นเอียดเลยนะคะนี่ เรือนเจ้าสาว นี่กุมภานะคะ แพ้เมื่อยแหล่พี่น้อง โอ้โห วันนี้มาราธอน ชุดไทยสามเซต ยามมื้อเช้าไปเฮ็ดบุญมา เอาบุญมาฝากพี่น้องนำค่ะ กะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศที่ได้ไปถวายสังฆทานแล้วก็เข้าไปหาหลวงพ่ออยู่บ้าน ตอนนี้ยังบ่ทันได้หล่อ บ่ทันได้เทปูนเสา เออ บัดนี้คันห่าเพิ่นเทปูนแล้วเพิ่นสิแบบอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ ฮอดบ้านแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่พี่น้องที่ติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe แอน อรดี ลำเพลิน Official ไว้ด้วยนะคะ เข้ามาปิดคลิป ฮอดบ้านสามทุ่มพอดี เดี๋ยวสิลงรูป คร่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการ ถ่ายรูปออกมาแล้วสิเป็นแบบใดแหน่นะคะ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ไปอาบน้ำนอนก่อนเด้อ บ๊ายบายค่ะ